นี่เรา ก็ทำ Babi Q กันนะคะ
Kolla på mig.
ถ่าน คล้ายๆบ้านเราแหละ ซื้อเอา Babi Q
Don't put in Facebook.
นี่เราก็มี อ่าอะไรอะหมู แล้วก็ข้าวโพด หัวหอม
Jag behöver inte handskar, jag ska ha handskar.
ก็ฮอทดอก
This was very good.
เขี่ยไฟ
I buy Biltema.
อ่า
Much better.
Yeah,
Big.
very big pack also.
Yeah, yeah,
Only hundred.
yeah.
Wow.
Där går det.
Yeah.
Yeah. They get broken.
บาร์บีคิวของเรา
Pappa. Pappa.
บาร์บีคิวใกล้เสร็จแล้ว เราก็มาทำสลัดกัน นี่ผักสลัดใส่ลงไปเยอะๆ หลายๆอย่าง มะเขือเทศไม่ต้องหั่น แป้งหั่นแล้ว แล้วก็แครอทด้วย <laughs> ชอบผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไป เราจะทำสลัดทูน่านะคะ แล้วก็เอาน้ำมันด้วย นี่เลยสลัดทูน่าเอาน้ำมันด้วย เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติ นี่เลยหน้าตาน่ากิน สูตรของเรานี่ใส่ซอสนิดเดียวนะคะ แล้วก็นี่อะไรนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึง นี่เลย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตามด้วยงาขาวหรืองาดำก็ได้ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
You got that?
ของเรานี่ใช้น้ำมันมะกอกอันนี้นะ ก็คือยี่ห้อไหนก็ได้นะ แล้วก็แต่ว่าไม่เราซอสเนี่ยจะเป็นแม็กกี้รสชาติดีนะคะ หรือไม่ก็ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์